บวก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 กูไปอยู่กูไปอยู่
อยู่หน้าโดนขัง
อีกสักพักกำลังไปกำลังไป
พัก
เดินช้าเดินช้า
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย Rek'Sai
ไปกลางไอพีใช่ไหมไออูอะ
กูไปกลางกูไปล่างกับโอ
เหรอ
ชอบกินไก่
ไออูมันก็สู้ได้ปะ Rek'Sai อะโอ้ยยิงฟรีสปอร์ต
เจอ Rek'Sai หรือเจอยาโอเนี่ย
ก็อย่าโอน่าจะมาบนแม่ก็โยกหนีไปละไปกลาง
คิดอวย
บอกเลยสแนร์โดนคือตายอ่ะใช่ไหมโอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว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 
แฉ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 
คุณยาย
ฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเรามาสิ
โอ้ยที่เจอยาโอไอ้สัตว์
กูไม่เคยบึ้มเรือดำน้ำอ่ะ
น่าจะสับเลยนะ
เออไม่ได้สับเลย
สู้ได้แล้วเข้าถึงตัวตายหา ไอ้พี่น้องโดนล้าน
นั่นอย่าละกูไม่ได้ขัดขับไปเลย
ใครใครรัด ใครรัด
รู้มัน โอ้ยตัวเฮียมันร้องไงเอ้า เอ้าเฮ้ย
ไม่ต้องเดินไอ้เหี้ยเออ
โอ้ยไอเขียดนี่มันน่ากลัวจังวะกูสู้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
เรือดำน้ำทำ
แรงมากเลยมันมีออเบดอะไรนะ
เฮ้ยพี่
มึงลองเก็บตังค์ซื้อดูดิอยู่ในความเป็นจริงอยู่อ่ะ
ไม่ได้หรอ
ปีนได้เลยแล้วเนี่ย
กูแลกเลนไหม
เจ้าเหรอ
ชอบกินไก่
แล้วแต่มึงถ้าแลกได้ก็ดี
เฮ้ยหล่อเกินไอ้เหี้ย
คนเมา
ชิวาน่า
วินวอลแล้วสัตว์แอก
ชิวาน่าอยู่แม่น้ำล่างนะ
อ๋อแฟต
อ้าวเปิดวิชั่นอย่างนี้ก็สวย
โอ้ what the fuck
สู้ไม่ได้
คอมโบเดียวครึ่งหลอดเลย
แค่หมุนตัวนะ
เออมัน แค่หมุนตัว what the fuck โอ้โหมันก็เกินไป
เฮ้ย
โทษทีนะที่ฆ่าไม่ได้นะ
เรื่อยๆ
โอ้
ไม่ได้กลับบ้าน
โอ้โหมึงดูเหี้ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดเกิน
จะแลกไหมหรือว่าไง
แลกแลกก็ได้
น้ำ
อย่างน้อยมันก็ตอบไม่ได้
สนุก
โอ้ย
ว่าไง
เฮ้ย
ทำอะไรอยู่ใน จี ที เอ พอ
สวยว่ะไอ้เป็นสามอีกตัวเลย
ใครวะเนี่ย
ให้มันสไลด์ตรงนี้เดี๋ยวกูพา
โอ้ยที่มัน
ไม่
สไลด์อยู่นั่นแหละเออ
ฟาร์มฟาร์มอยู่ล่างนะ
ใครล่ะชื่อไหน
โอเค
โอ้อยากค่ายดีซีฝั่งนู้นจังเลยเนาะเอาไม่ไปเข้าหน่อยมา
ทำข้าง
โอ้เรามันสวนกระแสอะไรวะ โคตรแรงไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยที่หมาย มันไงมันเอากูแล้วสัตว์
ย้ายมันถึงตัว
โอ้มันยิงให้กูด้วยโอ้แฟดด้วย
ถึงได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่มึงดักไอ้สัตว์
สาวว่าดู
เฮ้ย ที่จะโมซาเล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 
บอง
ตายแล้ว
เออ
โอ้โห
สัตว์ไปทำ
เออ
โอ้โหเฮีย
เฮีย
ไอ้หูชิบหายไม่ไหวโดนล้วงอ่ะ
มันมุดเข้ามาสัตว์
กินถ้ำมาดิ
ที่ผายกูละ
เอ้า
ใช้ชีวิตหน้า
บวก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 กูไปอยู่กูไปอยู่
อยู่หน้าโดนขังเขาได้
กำลังไปกำลังไป
คือพัก
เดินช้าเดินช้า
โอ้ยเหี้ยมาอีกแล้วสัตว์
ตาย
เฮ้ยจะ
เราคลิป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 
โอ้ย
อยู่หัวพ่อ
ไอเชียมันน่าอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเออกูเอามันอยู่ไหน
อยู่นี่ไงล่ะ
ผมควยใหญ่เอามัน
กลับมาคุยกับกูหน่อยละกัน
เฮียเถียขี้รัก
อะไรมาช่วยโถคิดในแง่ดีหน่อยได้ไหม
เห็นมันฆ่าได้
เอ้า คีราไม่น่าจะ
กูมัน กูมันบินหนี
มันเข้าไปได้ไงวะไอ้สัส
ไอ้มันออกมาพอดี
นี่มึงมึงมารับผิดชอบเป็น Rek'Sai เองด้วยสัตว์
ติดป้อมดิ
เฉียบโคตรโยนพันละมันออก
แรงเกินอ่ะกูไม่ได้
มันไม่ออกเพราะลูกคอไม่ออกแล้ว
มันน่าจะออกแต่มันไม่ใช่เฮียอะไรวะน่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายอ๋อมึงมาอีกแล้วไอ้มึงมาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห
เอ้าเกิดอะไร
โอ้ยเหี้ย
โซโล่คิว
ไอ้เหี้ยโคตรเลย
ขอโทษที่โยนขี้ให้
โอ้ย
ชิวน่าอยู่ตรงนี้
ฆ่าเดียวตัวเหี้ยแมลง
เทียนสู้มันดิเทียนสู้มัน
นักบินบาต
เออวินโอ้ไพ่วิ่งมาขึ้นก่อนวิ่งแต่ปลา
เฮ้ย
เอาไอสัตว์ไอ้
เชี่ยมันออกเกียวฟอสเห็น
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แล้วที
ให้เด็กมันไปก่อน เฮ้ย
ว้าโอ้ไม่
มันเอาไปวะมันมี damage
ไอเชี่ยไม่โคตรแรงเลย
ไอสัตว์โอ้ย
อะไรอะไพ่
ไพ่มันกาดวะเหี้ยปั๊มปั๊มเลนล่างไอ้เหี้ย
พินเอาไหมมันดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ กูไม่ได้สามไว้เหี้ย
โอ้โหวอร์สองอย่าง อ้า
พ่อมึงตายตายโคตรยาก
เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันกวนตีนนะวะ
นี่แก๊งเหรอ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยถึงด้วยวะ
โอ้มันจะเกี่ยวเกี่ยวให้มันโดนนี่ฮะ
กำลังไปพี่
เดี๋ยวมึงพา เอ ดี ซี ไปต่างโลก
เออเดี๋ยวนะชื่อหน้าไปยังไม่รู้
ไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปเลย
มาหนา
ถึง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  เดินหลบ
อ้าว
นั่นไม่ใช่ เอ ดี ซี
เอาได้
เอช่วยเทียนแล้ว
รู้อ่ะ
เทียนไม่น่าฆ่าได้โอ้ชิบหายแล้วเทียนลาก่อน
ไหนมีใครมา
ไม่มีหรอก
ไม่อยากยุ่งกับ
เฮียมันมีตัวม่วงด้วย
จะได้กู ไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้โง่
แจกไปน้อง
ๆอ้ายเฮีย
ที่โดนจับทีตาย
แม่งตีได้เออ
โอ้โห
ไอ้ชดาแล้วมั้งไม่ตายอีก
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ใช่
เฮีย
ตายไม่ได้ไม่ตายหรอกไอ้ตัว
โอ้ตัวทูนาเมจไป
มีตัวเมจด้วย
อีกในแล้วก็สามไงสามถ้าฟูรี่มันเต็ม
ออกตัดโซ่
ๆอ้า
Nope จูน่า
อยากกรากอะครับ อุ้ย
ตุ้ม ตุ้ม เอ้ย ยังรอด ยังรอด
อย่าป้อนอะไรมา
ตุ้ม
ไม่หรอวะ
แม่งแฟดเอา
เอาดิ
เออรู้แล้ว
พ่อ
ลุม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 
ลุมลุมลุมอยู่ เออ
แม่งต้องใช้กี่คนวะถึงจะฆ่าเฮียนี่ได้
มันบางเหอะขอร้อง
มันบางเออดิ
มันแรง
แม่งแรงไงไอ้เฮีย กลัวไปไปแล้วกลัวไม่น่าสู้กับผีได้ดึงดึงมาหาพ่อมึงอะสองร้อยคิวไปมึงอะ
กล้าได้
ได้อยู่แล้วดึงมาทำเฮียอะไรวะ
นี่ก็เร็วหลอน
มันออกตัดโล่สู้มึงเลยเหรอ
กูว่าสงสัยอยู่ มึงเลิกเก๊กสักแป๊บดิไอ้สัตว์
เอาชิบะนะ
ไหน
ชิบะนะ
มันเป่า
โอ้กลัวมัน
เอาไอเอาไอเฮียอย่างไอโอมสวยว่ะ
โอ้ย
โอ้ยปิด
ลึกอยู่แล้วเนี่ย
ตรงถึงญี่ปุ่นไม่ได้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยจะมาเหรอ คิดเดินติดที่อะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรอะไรกันมากกำ
อะไรของมึงไอ้หิวตีนวัยรุ่น
ก่อนเชี่ย
ไอ้เฮ้ยไม่มีลาดไม่มีอันติเวลาแล้วถ้าเดินโง่อย่างนี้ก็ลาโลกไป
เอา
ไพ่หลอนเลย
หกห้า
ข้ามัน
สี่โอ้เอาเร็วเกินไป
โซโล่
เอาเร็วเกิน
เราไวจัง
จุน่าเอาได้ไง
เฮียเร็วจังวะ
เว้ย
มาลมมาลม
โอ้ยแรงชิบหายโอ้ยออกมา ป้อมบน
โอ้โห
โดนดึงไปไม่รู้นะมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
มีหวาน
โอ้ my
โอ้โห
หายไปทางไหนเดียว
ไงเดี๋ยววะ
อ๋อให้
ชิบหาย
เออเดี๋ยวกูเอากูเอา Rek'Sai ไปกูน่าจะตาย
ฮะ
เอากูก่อน
โอ้ย
หุ้ยตัวเป่าไอสัตว์
โอ้ยเชี่ย อ๋ออะไรมึงเนี่ยฮะ เฮ้ยสู้ได้ เพื่อนมึงเยอะ ไอ้เชี่ยเอาไป โอ้โหมึง
อุดพินิจไอสัตว์
ไม่อยากเดินไปเช็คบอลลอนเลย
โหแต่ละคน
เดี๋ยวกูเอาชิมาน่าไปไหมกูเอา Rek'Sai ไปได้ไม่ก็ชิมาน่า
Rek'Sai มือสต็อปวอท
อนุเช็คเอาเอาเอาชิมาน่าไปให้จะได้ไม่ไหม
เฮ้ยโอ้ย
สวยพี่
สวยแล้ววะ
โอ้โห มาเอากุยเฮียยัดหนี
ชิบหายกูทำไมรอบนี้กูสู้ไม่ได้วะ
โอ้ยเชี่ยโหเอาเร็ว
ทำไมมันแรงจังวะโชว์ร้านหล่อๆเอา
โชว์ฟาร์มคีป
Nope. เอ้ย
Nope.
โอ้แต่ละคน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็แพ้โหไม่ได้โชว์เสร็จไม่กูปลาไม่โดน
โอ้โหน่าจะมาไดป้อมเลยว่า
ไงมาแล้ว
ไอ้สัตว์
เอาเพลย์ ว้า
เอ้าเฮ้ยชิมิควิกซิเวอร์ไอ้สัตว์ พ่อมึง
เออ
มันจะมันจะเป่าระเบิด
เออตายแล้ว
พ่อมึงอะ ทำไมทุกคน
ไอ้เหี้ยมีแฟนหมดเลยวะ จิบหายแล้ว
กด
แม่เดินมาดูโอ้
เชื่อมีซับบอลอีกคน
เฮ้ย ตุ่ม
เฮ้ยอะไรวะในป้อมเนี่ยไอ้เชี่ยกดแม่ง
นี่น่ากลัวสุด